นะครับค้างคาวไม่ได้ติดโควิดนะครับ ดู นี่นี่นี่ นี่นี่โอ้โหเต็มเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับค้างคาวมันจะออกหากินตอนกลางคืนนะครับ ผมมาขายหวยนะครับ ผมเลยเห็น อาชีพเสริมของผม นี่ครับ เดี๋ยวดูต่อไปเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกนะครับ มันอยู่ในป่าครับ
อาหารของผมคือขี้ค้างคาวนะครับ
มั่วมั่วลง นะครับ มันน่าจะหมดแล้วครับ นี่อย่าหลงงมงายนะครับว่า โควิดมาจากค้างคาว
ที่แท้มาจากผมเองครับ ผมเป็นเชื้อตัวนำเชื้อครับโควิดครับ
มั่วมั่ว มั่ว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 ครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารค้างคาวนะครับ
อย่าหลงงมงายนะครับ